สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับนี่บรรยากาศดีๆครับ เรา เอาวิตามินเสริมมาให้น้องหนูครับเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ เราปลูกหญ้าให้หนูกินด้วยครับอัดทั้งใส่ทั้งอาหารด้วยก็มีนะครับ ทุ่งหญ้าหวานเรา มีตัดมาให้น้องหนูครับนะครับ ทั้งแบบสดแล้วก็เราอัดใส่อาหาร ให้หนูด้วยนะครับ โยนโยนโยนให้กินอย่างเงี้ยครับนะครับผม เรื่องแบบ ประหยัดต้นทุนนะครับเนี่ยโยนเป็นท่อนเป็นท่อนไปเลยนะครับ ให้แต่ละบ่อแต่ละบ่อนะครับให้เขาได้กินนะครับ ช่วยบำรุงระบบลำไส้เขานะครับ แล้วก็ บำรุงขนเขานะครับนะผม บำรุงขนเขาให้ เงางามนะครับผม เนี่ย อันนี้เป็นห้องขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับที่เรา ทำไว้นะครับ นี่ให้น้องมาช่วยงานนะครับผม ให้กินเขากินนะครับ กินบำรุงนะครับผมนี่ หมดแล้วก็ไปตัดมาใหม่หมดแล้วก็ตัดมาใหม่นะครับผม ฟาร์มผมก็มีไว้ให้ดูหลายอย่างหลายสิ่งนะครับ ไว้ให้ดูเป็นแนวทางเนาะนะครับทำเป็นศูนย์เรียนรู้ครับนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ไปทำนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับพ่อแม่พันธุ์แต่ละรุ่นไว้นะครับ รอส่งลูกค้านะครับผม แยกเพศผู้เพศเมียไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็เลี้ยงแบบ1 ต่อ 2นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นแบบผสม1 ต่อ 2 1 ต่อ 3และแยกคลอดก็มีนะครับผม นะครับมีหลายรูปแบบนะครับน้องขุนแต่ละรุ่น ระบบน้ำก็ใช้เป็นอัตโนมัติตัวฟาร์มนะครับเป็นจุกน้ำเล็กนะครับ หม้อน้ำหมูเล็กนะครับ ท่อใหญ่ๆจะเป็นท่อเดนครับหรือว่าท่อระบายน้ำนะครับผม ท่อด้านบนก็จะมีท่อน้ำดีนะครับ เข้าไปแล้วก็จะมี ที่ต่อเข้ากับท่อใหญ่ๆ จะเป็นท่อไล่ระบบน้ำกันเวลามันตันนะครับนะผม ทำไว้นะครับนะผม พัดลมก็พัดลมโรงงานครับระบายอากาศนะครับตั้งเวลา timer ไว้นะครับ อันนี้ก็ให้ร้านปรับปรุงนะครับนะ ปรุงไปเรื่อยๆครับนะครับฟาร์มเรานะครับ อยากดูแบบไหนสนใจแบบไหนมาดูได้นะครับอันนี้เป็นหนูคอนโด อันนี้เวอร์ชัน3ครับเวอร์ชัน2อยู่ข้างในนู่นนะครับ อันนี้เวอร์ชันแรกครับข้างในนะครับ ที่เห็นเป็นสูงสูงนี่เป็นกรงนะครับเนี่ยครับ กรงเราเอาพับไปส่งหนูให้ลูกค้านะครับผม ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ แล้วก็ทำกรงทำเองนะครับถ้าใส่ปริมาณหนูได้เยอะ ถ้าหนู2 เดือนก็ได้เป็น15 ตัวนะครับต่อกรงนะครับ กรงใหญ่ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับผม ฟาร์มผมไม่ใหญ่ครับทำเป็นศูนย์เรียนรู้ทำเล็กๆครับ ผมก็มีทีมงานมีเครือข่ายมีสาขาช่วยเลี้ยงนะครับ ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันพัฒนาช่วยกันส่งนะครับ ไอ้ถังขาวๆก็เป็นถังน้ำครับนะผม ถังน้ำ เติม ระบบอัตโนมัติทั่วฟาร์มนะครับ ให้แต่อาหารอย่างเดียวนะครับ หลังคาก็เป็นแบบ metal sheet นะครับแบบหุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับ ระบบไฟก็แบบโซลาร์เซลล์นะครับผม ค่าไฟ0 บาทนะครับผม ส่องสว่างทั่วฟาร์มนะครับ ส่วนด้านในก็เป็นหลอด LED ครับอันกลมๆใหญ่ๆนะครับ เน้นประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟฟ้านะครับผม ช่วย save cost ช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับผม นะครับ อยากมาศึกษาเรียนรู้ที่ฟาร์มยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม ฟาร์มเล็กๆบริการด้วยใจนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใน Facebook นะครับ ใน YouTube นะครับผมที่ติดต่อเข้ามานะครับ บางคนดูใน YouTube แล้วก็โทรมาถามนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม มาดูงานได้ครับไม่หวงสูตรครับ นะครับ สอบถามกันได้ฟรีๆนะครับปรึกษาได้ฟรีนะครับ ฟาร์มเล็กๆด้วยใจครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผม ปรึกษากันได้ฟรีนะครับผม ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ